สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเบิงข้าวโพดครับ เบิงรถเกี่ยวข้าวโพดเนาะครับเนาะ มื้อนี้เกี่ยวอยู่บ้าน กะแอกครับ จังหวัดอุบลครับ เบิ่งข้าวโพดเพิ่นครับ ฝักกันใหญ่ๆ ความสูงของฝักอยู่ประมาณเมตร 20ครับ ต้น2เมตร50มาลุ้นกันครับว่า ข้าวโพด แปลงนี้19ไร่ สิได้จักตัน ตอนนี้ได้แล้ว25ตันครับ เหลือแค่นี้ครับ รอลุ้นกันว่า สิได้เพิ่มอีกจักตัน มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งรถเกี่ยวครับ ข้าวโพดกะ ห่างอยู่นะครับแต่ว่ากะ ฝักใหญ่ ต้นใหญ่ลำใหญ่ ดูครับ เมตร 50ฝักนี่ ความสูง 1639ครับ ซีพี 639ครับ สุดยอดของเพิ่นอีหลีครับ วัดความชื้นได้34 35ครับ ราคาประมาณ8บาท11ถึง8บาท18ตังครับ ต่อโลเด้อ ไปเบิ่งรถเกี่ยวทั้งคุณ19ไร่แปลงนี้ เอามานี่เบิ้ง เบิ้งล่ำครับ เกือบซ้ำแขนผม ฟักนี่บ่ต้องเว้าถึงครับฟักนี่ ซีพี 639เบิ้งรถเกี่ยวครับผม รุ่นใหญ่ของคูโบต้าครับรถเกี่ยว 105X เกี่ยวไร600ครับมีคนงานเก็บฟักให้พร้อมครับผม บริการแบบเอาใจลูกค้าไปเลยครับ พี่น้องท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาครับอำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอเดชครับ ติดต่อได้ซุปเปอร์แม็กเลยครับผม ลำ นี่ครับคนเก็บเพิ่น เอ้ยฝากดูครับ เจ้าของหน้าเพิ่นรุ่นใส่30 ตันครับ ข้าวโพด แปลงนี่ ประเทศเป็นร่องคูครับข้าวโพด แปลงนี้จะเป็นร่องคู นี่ครับร่องคู ปล่อยน้ำใส่นี่ครับนี่ ปล่อยน้ำใส่ยังสี่ ระบบน้ำเป็นระบบน้ำสูบ น้ำลาดครับ สูบจากคลองสาธารณะครับ เกี่ยวสองมื้อแล้วครับ มื้อวานเบิดมื้อได้ 18 ตัน มื้อนี้รถผมไปขายมาแล้วครับ เที่ยวหนึ่ง 7 ตัน แล้วลุ้นกันว่าเจ้านี่แปลงนี่เนี่ยจะได้จักตันครับ 30 ตันจะถึงไหม ในรถตอนนี้ก็ ประมาณ 3 ตันน้อยๆครับ 3 ตันน้อยๆบวกอุ้มนี่เข้าไปอีกตัน 7ครับ รถคันนี้อุ้มได้ตัน 7ก็สิประมาณ 5 ตันน้อยๆ เบิ่งกันไปครับ เบิ่งกันไป มีคนตามเก็บข้าวโพดให้ทุกร่องครับ ทีมงานนี่ มาตรฐานครับ ฝักใดร่วงหล่นเก็บเบิดครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ เฟซบุ๊กซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าวครับ ติดต่อจองคิวงานได้เลยครับ ได้ปะ เก็บใส่มือไว้แล้วครับ ไปทะโยนใส่ นี่ดูครับ ต้น ใหญ่สุดยอด ต้นใหญ่ต้นสูงครับ ข้าวโพดพันธุ์นี้ เจ้าของเพิ่นบอกว่า หน้างานนี่ 7 ไร่ครับ ใส่ขี้ไก่เครื่องรถครับ เครื่องรถ 10 ล้อ ขี้ไก่ให้นี่ 7 ไร่นี่ ปุ๋ยถึงขี้ไก่ถึง ฝักใหญ่เอาโลดครับ เบิ่งระบบเกี่ยวใกล้ๆ ครับ มันจะมักติดปากแบบนี้ครับ ต้องมีคนย่างนำแล้วก็ดึงออกครับ ก็ผู้ใดมีเฮ็ดบ่ให้ติดก็บอกได้เด้อครับ มันติดแล้วมันจะแน่นนะครับ ติดฝัก ติดต้น ระวัง ระวัง นี่ครับ มีคนเก็บให้แบบดีเลยครับ โซ่ฝักนะ เบิ่งครับ สองฝัก พอโลวะ โลกว่าว่าซั่นครับ ฝักใหญ่ 639 ซีพี 639 แน่นอนของเพิ่นครับ เต็มแล้วครับ เต็มอุ้มแล้ว เต็มอุ้มแล้ว เหลือรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ลุ้นกันว่าเคลียร์แล้วสิเบิดบ่อุ้มนี่ สามอุ้ม อุ้มละตัน 7 5 ตัน 100 5 ตัน ประมาณ 5 ตันครับ 5 ตันบวก 25 ก็สิราวๆ 30 ตันครับ 19 ไร่ 30 ตัน ซีพี 639 มาตรฐานของเพิ่นครับ เจ้านี่เฮ็ดได้เก่งครับ เบิดบ่เบิด สิกินเบิดบ่เบิด บ่เบิดครับ พอแล้ว ไปเบิ่งตอนเทเลยครับ เอาหลังเลยก็ได้ กลางๆ กันล่ะ กลางๆ กัน เดินในนะจักหน่อย พอ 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 ระวังเด้อหำ เม็ดงามครับ ข้าวโพด ความชื้นก็ประมาณ 33 ถึง 35 ครับ นี่ครับที่เกี่ยวมาตั้งแต่มื้อวานครับ 19 ไร่เกี่ยว 2 วันครับ 7 ไร่ 6 ไร่ 6 ไร่มั้งครับ 19 ไร่ อยู่ราวๆประมาณ 30 ตันครับข้าวโพดเจ้านี่ เที่ยวแรก 10 ตัน เที่ยวสอง 8 ตัน เที่ยวสาม 7 ตันครับ เที่ยวนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 5 ตันครับ ราวๆ 5 ตัน ก็สิประมาณ 30 ตัน ก็ โอ้ งามของเพิ่นครับ เฮ็ดได้ครับ ประมาณ 35% ครับ ชื้นประมาณ 35 ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมาสรุปหลังคลิปครับผม ว่าสรุปแล้วสิได้จักตัน รอติดตามครับผม สวัสดีครับ